หลวงพระบางเมืองเล็กๆที่เงียบสงบแต่กลับเต็มไปด้วยกลิ่นอายของวัฒนธรรมอันเก่าแก่ ถ้าคุณตื่นเช้าขึ้นมาในหลวงพระบาง ไม่ใช่แค่การได้รับชมแสงแรกของวัน แต่เพื่อการร่วมพิธีตักบาตรข้าวเหนียว ภาพที่พระสงฆ์เดินเรียงกันเป็นแถวอย่างเงียบๆคือหัวใจของเมืองนี้ และคุณอย่าลืมที่จะไปไหว้พระที่วัดเชียงทอง วัดที่มีอายุเก่าแก่กว่า สี่ร้อย ปี คือมรดกแห่งศิลปะล้านช้างที่งดงามที่สุด ลวดลายสีทอง บนผนังไม้สีดำ สะท้อนแสงอาทิตย์ราวกับมีชีวิต และเมื่อคุณล่องเรือไปตามแม่น้ำโขง เพียงหนึ่งชั่วโมงจากตัวเมืองก็จะถึงถ้ำปากอู ถ้ำศักดิ์สิทธิ์ที่เต็มไปด้วยพระพุทธรูปนับพันองค์ แล้วถ้าเกิดคุณอยากจะสัมผัสกับธรรมชาติ ผมแนะนำน้ำตกตาดกวางสี มันคือน้ำตกสีฟ้าที่สวยราวกับภาพในฝัน ถ้าใครได้มาก็ต้องตกหลุมรักแน่นอน และในตอนกลางคืนสิ่งที่คุณไม่ควรพลาดคือตลาดมืดหลวงพระบาง หลวงพระบางไม่ใช่เมืองที่หวือหวา แต่มันคือเมืองที่คุณอยากจะหยุดเวลาไว้ให้นานที่สุด เพราะความสงบบางครั้งก็มีพลังมากกว่าเสียงใดๆ และยังมีที่ไหนน่าเที่ยวอีกบ้าง คอมเมนต์บอกเราด้วย